ผัดไทยอ่ะ ที่มันที่มันเห็นเห็นเห็นมุมนี้ไหมเอามามุมนี้ด้วยว่ะ เออนี่เนาะ
ครับ
คุณหนุ่ยแล้ว ท่านนายกอ่ะ ที่
มีน้ำ
ได้ได้ได้ พยายามครับ เราต้องเอาน้ำนี่มาใส่อย่างเดียว
เอา
ถ้าเอาสูบน้ำพันมาเดี๋ยว
ก็ถามต่อว่า มีอะไรสนับสนุน
พอว่าไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ของเองสีไหน
หายวุ้นนะ
ถ้ามันเหลือบ่มีที่ทิ้งมีมีครับที่ทิ้งดินมี
น้ำแห้ง ต้องถามมึงห้วยเขียนนะ ไอ้ดิวไอ้ดิวอ่ะอยู่ไหน แล้วก็ที่สวนเนี่ยแต่ว่าตรงนี้พอจะดันได้อยู่ถ้าอย่างนี้นะ
ถ้าบอกมันดินมันเหลือไม่ที่
เราจะต้องเจาะให้ทะลุไปถึงชั้นหินอุ้มน้ำ เจาะมันขึ้นให้ถึงชั้นแล้วปล่อยน้ำมันดันเองต้องเบี่ยงเองเปิดเพื่อรอน้ำฟ้าเติมใช่มันไม่มันไม่ถึงข้างล่างเจาะถึงรูน้ำแล้วทีนี้เดี๋ยวมันซึมยิ่งถ้าเป็นน้ำซับน้ำซึมเก่าอยู่แล้ว
ที่ดินมันไม่ปิดเลย
เดี๋ยวจะมีเอาหินกรวด
อ๋อหมายถึงว่า
ไว้เพราะมันระหว่างหินกรวดมันจะมี
นี่มันออกบ่อนี่ หมูมันขึ้นมาหมด
เอานี่พูดเป็นขั้นเป็นขั้นไปวะ
นี่อันนี้น้ำมันจะคุ้มสักเดียว
มันเป็น
คันมันนี่ครับที่ปลานี่คือคันมันละครับ
มันมีหลายคันเนี่ยอืม
ทำ